ใครดูคลิปนี้ขอให้มีเงินแสนโกดล้าน โควิดร้ายก็ไม่มี มีคำถามจากสาธุชนว่าทำไมขอพรเท่าไหร่ก็ไม่เป็นจริงสักที พระอาจารย์ก็จะขอตอบตามความรู้จากเรื่องกฎแห่งกรรมใน Case Study ก็เพราะว่า บุญ เก่า กับบุญใหม่ ต้องมีมากพอ ถ้าบุญเก่าที่เราทำมาดีแล้วในการก่อน มากพอเราก็อธิษฐานจิตนั้นสำเร็จทันที แต่ถ้าเกิดว่าบุญเก่าไม่มากพอเราก็จะต้องเติมบุญใหม่ให้มากพอ ถ้าบุญเก่าและบุญใหม่ในปัจจุบันมากพอ กิจกรรมหรือกิจการหรืองานนั้นๆก็จะสำเร็จไปได้ แต่จะสำเร็จได้นั้นก็จะต้องมีองค์ประกอบคือหนึ่ง เราเคยพูดไปว่าเราจะทำบุญเท่านี้ เราก็ต้องทำตามเท่านี้ อันนี้เป็นองค์ประกอบ สอง บุญเก่าต้องมากพอ สาม ถ้าบุญเก่าไม่มากพอต้องเติมบุญใหม่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะต้องนั่งสมาธิ เพราะการนั่งสมาธิจะทำให้บุญเก่าและบุญใหม่รวมกันและส่งผลให้สำเร็จได้ สุดท้ายคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนได้สั่งสมบุญแล้วก็สั่งสมทุกวันเป็นปกติเป็นอาจิน สอง ห้ามพลาดการทำบุญจัดหนักในวันมาฆบูชาออนไลน์ พุธที่ สิบหก กุมภาพันธ์นี้ พระอาจารย์จะได้มาไลฟ์ด้วยและถามกันสดๆไปเลยว่าอะไรเป็นอะไรใครเป็นยังไง ถามได้เลยแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกับพระอาจารย์ได้เลยในตอนนั้น สุดท้ายนี้ใครพิมพ์สาธุขอให้รวย ไม่ป่วยไม่จนพ้นภัย ใครแชร์คลิปนี้ ขอให้สมบัติใหญ่ไหลมาเทมาตลอดเวลา หน้าอ่อนวัยบารมีแก่ยิ่งยิ่งขึ้นไปไม่แก่ฟรีไม่เจ็บฟรีไม่ตายฟรีแต่แก่บารมีสุขกายสุขใจไม่ตายฟรีเข้าถึงพระธรรมกายมีที่พึ่ง พุทธรัตนะอันเป็นที่พึ่งที่ระลึกตลอดไปเทอญ
สาธุ